รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง คุ้มค่าเกินราคากับ Toyota Sienta เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า รุ่น V ตัวท็อป ปี สองพันสิบแปด ปีใหม่ไม่น้อย ต้องมีไว้ติดบ้านสักคันแล้วล่ะค่ะ เบาะนะคะเป็นเบาะหนัง two-tone นะคะ ตัวคอนโซลไม่ลอกไม่ลายเจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดีเป็นผู้ใหญ่นะคะ หน้าจอเป็น Android พวงมาลัยไม่ลอกไม่ลายดูสิคะทนุถนอมขนาดไหนคราบยังไม่มีเลยค่ะผ่านการใช้งานมาที่ หนึ่งแสนหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง ลูกค้าเช็คระยะศูนย์ระยะเลยนะคะ กุญแจรถมีมาให้ สอง ดอกนะคะ ตัวประตูเป็นประตูไฟฟ้านะคะ สามารถกดผ่านรีโมทได้เลย รวมไปถึงตรงนี้นะคะ ก็ยังมีตัวจอกลางให้เราด้วยนะเบาะเข้าไปแล้วนะคะ ห้องโดยสารห้องเก็บสัมภาระสามารถเก็บของได้เยอะมากเลยค่ะสำหรับท่านใดที่ซื้อสดนะคะ เล่มรถ book service ภาษีพรบครบถ้วนชุดโอนครบค่ะ ห้องเครื่องสวยๆโครงสร้างสวยๆ เรามาชมกันค่ะ ด้านห้องเครื่องนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมบอดี้เดิมนะคะ โครงสร้างด้านหน้าคานสวยๆแบบนี้คานเดิมโรงงานการันตีได้เลยนะคะ ว่ารถคันนี้เนี่ยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนค่ะพิเศษราคาเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาท เจ็ดสิบสอง งวด มีไฟแนนซ์บริการทั่วประเทศนะคะ ท่านใดสนใจสามารถเข้ามาชมรถได้ที่ Prostar Auto Car88 ค่ะ อยู่ในล็อก เอฟ แปด เอฟ เก้า นะคะ ซื้อสดขับรถกลับได้เลยค่ะ แล้วมารับรถน้องกลับนะคะ